สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาชวนฝึกโยคะนะคะ ในกลุ่มท่าที่เหมาะสำหรับบุคคลทั่วไปนะคะ ผู้เริ่มต้นก็สามารถฝึกได้นะคะ ก็อาจจะใช้บล็อกนะคะ เพื่อช่วยในการฝึกแกนกลางลำตัวนะคะ เดี๋ยวเรามาลองเริ่มฝึกกันเลยนะคะ ก็เราจะ เอ่อ เริ่มในท่านั่งนะคะ อาจจะนั่งขัดสมาธิง่ายๆก็ได้นะคะ เราจะยืดลำตัวก่อนนะคะ ชูแขนขึ้นยืดหายใจเข้า หายใจออกลดแขนลง กระดูกรองนั่งสองข้างวางพื้นนะคะ อาจจะดูว่ากระดูกรองนั่งก็คือโยกตัวซ้ายขวาตรงที่แหลมๆด้านล่างกว่า เอ่อ กระดูกสันหลังเรานะคะ ที่รับน้ำหนักนะคะ ก็เรียกกระดูกรองนั่งนะคะ ตอนชูแขนขึ้นเราหายใจเข้า ตอนลดแขนลงเราหายใจออก ชูแขนขึ้นหายใจเข้า ลดแขนลงหายใจออก ต่อไปเราจะยืดสีข้างหน่อยนะคะ ชูแขนขึ้นหายใจเข้า แล้ววางมือขวาลงทางด้านข้างสะโพกขวานะคะ กดสะโพกซ้ายแน่นๆ แล้วค่อยๆงอศอกขวาลงนะคะ เพื่อยืดสีข้างซ้าย ถ้ายืดหยุ่นดีค่อยๆวางศอกขวาลงเลยนะคะ ค้างอีกหนึ่งลมหายใจนะคะ แล้วมือดันพื้นยกตัวกลับขึ้นมายืดยกตัวกลับขึ้นมานั่งนะคะ ยืดหายใจเข้า วางมือซ้ายบ้างนะคะ ค่อยๆย่อศอกซ้ายลง แล้วกดก้นขวาชิดพื้นไว้ อีกหนึ่งลมหายใจนะคะ รู้สึกอาการยืดสีข้างขวา เรามือดันพื้นยกตัวกลับขึ้นมายืดหายใจเข้าต่อไปบิดบ้างนะคะ บิดไปทางขวาหายใจออกมือซ้ายจับ <coughs> จับ ขาขวานะคะ แล้วก็บิดมือขวาวางด้านหลังบิดที่เอว พยายามกดเข่าลงต่ำๆนะคะ ทุกลมหายใจเข้ายืด ทุกลมหายใจออกบิดมากขึ้น แล้วค่อยๆบิดกลับมาด้านหน้า หายใจเข้ายกแขนขึ้นยืด หายใจออกบิดซ้ายบ้างนะคะ มือซ้าย เอ้ย มือขวาจับเข่าซ้าย แล้วก็บิดไปทางด้านหลัง มือซ้ายวางทางด้านหลังนะคะ ทุกลมหายใจเข้าเรายืดหลัง ทุกลมหายใจออกเราบิดมากขึ้นนะคะ แล้วค่อยๆกลับมาทางด้านหน้า ค่ะ เรา มาเริ่มโฟลว์เลยนะคะ ท่าแรกนะคะเป็นท่าเรือ ถ้าไม่แน่ใจว่า เกร็งถูกที่หรือเปล่าก็ลองเอาบล็อกมาวางนะคะ หนีบระหว่างต้นขาทั้งสองข้างนะคะ แล้วก็ เอามือประกบด้านความยาวบล็อกแบบนี้นะคะ มือประกบ เอาสันมือประกบบล็อกแน่นๆ หมุนไหล่ให้ห่างหูนะคะ ยืดอกให้ออก ทางเลือกที่หนึ่งนะคะ วางเท้าไว้อย่างนี้นะคะ เอนหลัง นะคะ ค้างไว้ สามลมหายใจนะคะ ทางเลือกที่สอง ยกเข่า ยกเท้าลอยจากพื้น ถ้าผู้เริ่มต้นก็แนะนำให้วางเท้านะคะ และเอนหลังเท่าที่เราเกร็งได้ เออ เท่าที่เราอยู่ได้ เราก็หลังไม่ค่อมแบบนี้นะคะ ยืดอกให้ออกนะคะ เออ ทางเลือกที่สามก็คือยืดขาด้วยนะคะ แล้วก็ค้างไว้สามลมหายใจค่ะ เมื่อครบสามลมหายใจแล้วนะคะ เราก็ลองบิดดูนะคะ หายใจเข้าอยู่ตรงกลาง ไม่ว่าคุณจะเลือกวางเท้างอเข่านะคะ หายใจออกบิดบล็อกไปวางทางด้านขวา หายใจเข้ากับตรงกลาง หายใจออกบิดบล็อกวางทางด้านซ้าย เหยียดขาไว้ก็ได้นะคะ หายใจเข้าอยู่ตรงกลาง แต่บล็อกอันนี้เอาลงนิดนึง หายใจออกบิดขวา ซ้ายขวาถือเป็นหนึ่งรอบนะคะ เอาสามรอบ เข้าตรงกลาง บิดซ้าย หายใจเข้าตรงกลาง บิดขวา หายใจเข้ากับตรงกลาง บิดซ้ายค่ะ ครบสามรอบแล้วก็วางขาลง ตอนนี้เหยียด เหยียดขานะคะ ขยับตัวมาทางด้านหน้าเสือ เพราะเดี๋ยวเราจะขยับไปนอนนะคะ เหยียดขากระดกนิ้วเท้าไว้ ยืดแขน เราจะล้มลงตัวลงนอนแล้วลุกขึ้นมานั่งนะคะ ยกแขนขึ้นขนานหู ยืดหายใจเข้า แล้วล้มตัวลงนอนหายใจออก ยืดแขนมากขึ้นหายใจเข้าใหม่ แล้วค่อยๆยกตัวกลับขึ้นมา หายใจออก หายใจเข้าตรงนี้ค่ะ เอนตัวลงนอน หายใจออก เรายืดตัวหายใจเข้าใหม่ ยกตัวกลับขึ้นมานั่ง หายใจออก รอบสุดท้ายนะคะ หายใจเข้ายืด อาจจะเอา มือแขนขนานหู หายใจออก เอนตัวลงวางหลังลงทีละส่วนนะคะ หายใจเข้ายืดลำตัวใหม่ แล้วค่อยๆยกตัวกลับขึ้นมาสามารถงอเข่าได้นะคะ อ่ารอบนี้เราจะล้มตัวลงแบบงอเข่านะคะ ล้มตัวลงนอนเลย มือประกบบล็อกไว้แน่นๆตลอดช่วงที่เราใช้บล็อกนะคะ แต่ตอนนี้เราไม่ได้ใช้บล็อกแล้ว เอาบล็อกไปวางด้านข้างก่อนนะคะ เราจะทำสามเซตสามรอบนะคะ ต่อไปฝึกแกนกลางลำตัว นอนในท่าหงายนะคะ กระดกข้อเท้าขึ้นทั้งสองข้าง ดันจมูกเท้าด้านในออกทั้งสองข้างนะคะ หายใจเข้าพร้อมยกขาขวาขึ้นตั้งฉากกับลำตัว หายใจออกวางเท้าขวาลง อาจจะกางแขนกอดพื้นระดับไหล่นะคะ หายใจเข้ายกขาซ้าย หายใจออกวางลง หนีบขาคู่เข้าหากันนะคะ หายใจเข้ายกขาคู่ขึ้นเพดาน ตั้งฉากกับลำตัวนะคะ หายใจออกลดลง อีกสองรอบค่ะ หายใจเข้ายกขาขวา หายใจออกลดลง หายใจเข้ายกขาซ้าย หายใจออกลดลง หายใจเข้ายกขาคู่ค่ะ หายใจออกลดลง รอบสุดท้ายนะคะ หายใจเข้าขวา หายใจออกลดลง เข้าซ้าย ออกลดลง หนีบขาคู่ หายใจเข้ายกขาคู่ขึ้นชี้เพดาน หายใจออกลดลงค่ะ ต่อไปยกขาคู่อยู่นะคะ งอเข่า เอามือแตะเหนือใบหูนะคะ ตรงท้ายทอยเหนือใบหู เราจะเหมือนปั่นจักรยานนะคะ หนีบขาคู่เอ่อใต้เข่าเนี่ยเป็นมุมฉากนะคะ พยายามบิดตัวและให้สะบักทั้งสองข้างลอยจากพื้นนะคะ หายใจเข้าตรงนี้ ซ้ายขวาถือเป็นหนึ่งรอบนะคะ สิบรอบ ข้างที่ไม่ได้งอเข่ามาชนศอกให้เหยียดไปนะคะ หายใจเข้าใหม่ ศอกขวาเข่าซ้ายหายใจออกนะคะ ซ้ายหาขวา ขวาหาซ้าย นี่รอบสอง สอง ขวา ซ้ายสาม ขวา ซ้ายสี่ ตอนบิดพยายามหายใจออกนะคะ ขวา ซ้ายห้า ขวา ซ้ายหก ขวา ซ้ายเจ็ด ขวา ซ้ายแปด ขวา ซ้ายเก้า ขวา ซ้ายสิบ อ่า แล้วก็วางหลังลงนะคะ เหลืออีกหนึ่งท่านะคะ ในท่านอน เรากางแขนกอดพื้นระดับไหล่ ชูขาขึ้นนะคะ อันนี้ท่าหมุนท้องนะคะ ชูขาคู่ขึ้นเพดานนะคะ หายใจเข้าตรงนี้ค่ะ หายใจออกบิดวางเท้าขวาไปหามือขวา ไม่ใช่เท้าขวา ขาคู่ไปหามือขวานะคะ พยายามกดหัวไหล่ซ้ายแน่นๆ หายใจเข้ากลับมาตรงกลาง หายใจออกไปหามือซ้ายบ้าง หายใจเข้ากลับตรงกลาง ออกมือขวา เข้ากับตรงกลาง ออกมือซ้าย เข้ากับตรงกลางค่ะ เอ๊ะ ครบสามรอบเรียงนะ ออกมือขวา ตรงกลาง รอบสุดท้ายค่ะ ออกมือซ้าย กับตรงกลาง อ่า แล้วก็งอเข่านะคะ วางเท้าใกล้ๆสะโพกค่ะ เอามือมาแขนมาวางข้างลำตัวนะคะ หมุนต้นแขนด้านนอกรับน้ำหนักนะคะ หายใจเข้ายกสะโพกขึ้นตามด้วยหลังล่างกลางบน ค้างไว้สามลมหายใจค่ะ พอยกสะโพกขึ้นฝ่าเท้าเนี่ยกดจมูกเท้าด้านในแน่นๆนะคะ ยกสะโพกขึ้นสูงๆส่งอกไปหาคาง ยกคางขึ้นหาเพดาน อาจจะเอามือไปประสานกันด้านล่างนะคะ เราค้างอีกหนึ่งลมหายใจค่ะ หนีบต้นขาด้านในเข้าหากันนะคะ ไม่ให้เข่าบานออกนะคะ เมื่อครบสามลมหายใจแล้วเราก็ค่อยๆวางหลังส่วนบนกลางล่างสะโพกลงนะคะ ต่อไปเราจะกลิ้งไปทางด้านหัวเสื่อนะคะ ยกขาคู่ขึ้น หรืออาจจะงอเข่าได้นะคะ ยกสะโพกขึ้นนะคะ ใช้แรงโน้มถ่วง แรงในการกลิ้งนะคะ กลิ้งไปนั่งไขว้ขาอย่างนี้นะคะ แล้วก็เอนไปทางด้านหน้า เอามือรับน้ำหนักนิดนึง แล้วก็ก้าวขาไปทางด้านหลังนะคะ เพื่อเป็นนอนคว่ำนะคะ เอามือจับศอกฝั่งตรงข้ามศอกเนี่ย ตั้งอยู่ใต้หัวไหล่นะคะ เอามือจับศอกฝั่งตรงข้าม เท้านี่ตั้งจมูกเท้าไว้ แล้วก็เหยียดนิ้วมือไปทางด้านหน้านะคะ มือเกาะพื้นแน่นๆ ดึงสะดือหาหลังยกตัวขึ้นมาท่าโลมาค่ะ ค้างใน ท่าโลมาเต็มตัวอย่างนี้นะคะ ห้าลมหายใจค่ะ หนึ่ง สอง ศอกนี่เรากดแน่นๆนะคะ แล้วก็เติมช่องระหว่างสะบักคือตรงนี้นะคะ เติม ก็คือดึงโก่งหลังเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้ช่องระหว่างสะบักเราเต็ม เพื่อเราใช้แกนกลางลำตัวนะคะ ตัวไม่ห้อยนะคะ อีกหนึ่งลมหายใจค่ะ มือเลยเสื่อ เราก็เอาเท้ามาประกบกันนะคะ เราจะตะแคงซ้ายขวานะคะ ตะแคงตัวไปทางขวา ไปทางซ้ายแบบนี้นะคะ จะได้บิดที่เอวนะคะ สิบรอบนะคะ สอง สอง สาม สาม ตอนตะแคงนะคะ พยายาม หายใจออก เจ็ด เจ็ด แปด เก้า สิบ ครบแล้วก็วางสะโพกลงนะคะ ยืด ท้องในท่าสฟิงค์หน่อยนะคะ มือกดพื้นดึงเข้าหาตัว สะโพกกดพื้นไว้หลังเท้ากดพื้นยืดอกไปทางด้านหน้า แล้วขยับมือเข้าใกล้ลำตัว ยกก้นขึ้น ขยับเท้าชนกัน ไปพักท่าเด็กแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเราก็กลับมาในท่าเรือค่ะ รอบที่สองค่ะ ขยับบล็อกมาใกล้ๆในคนที่จะใช้บล็อกนะคะ เพื่อ เอ่อย้ำให้เราหนีบต้นขาเข้าหากัน ย้ำให้มือเราออกแรงประกบบล็อกนะคะ ท่าเรือค่ะ ห้าลมหายใจนะคะ สอง สาม สามารถวางเท้าได้นะคะ ในผู้เริ่มต้นนะคะ สี่ ห้า ท่าเรือบิดนะคะ หายใจเข้าตรงกลาง หายใจออกบิดขวา หายใจเข้ากับตรงกลาง บิดซ้ายหนึ่ง หายใจเข้ากับตรงกลาง บิดขวา หายใจเข้ากับตรงกลาง บิดซ้ายสอง หายใจเข้ากับตรงกลาง บิดขวา ตรงกลาง บิดซ้ายสาม แล้วก็วางขาลงนะคะ กระดกข้อเท้าขึ้น หายใจเข้ายืดลำตัว หายใจออกเอนตัวลงไปนอน แล้วค่อยๆยืดแขนขึ้นขนานหู หายใจเข้า หายใจออกยกตัวขึ้นมาตั้งนะคะ เดี๋ยวขอเอาผ้าไปวาง เสื่อมันไม่ได้ซับเหงื่อนะคะ ต้องมีผ้าซับเหงื่อนิดนึง หายใจเข้าตรงนี้ค่ะ หายใจออกเอนตัวลงไปนอน ชูแขน หายใจเข้ายืด ในท่านอน หายใจออกยกตัวขึ้นมานั่ง หายใจเข้าชูแขนขึ้น หายใจออกเอนตัวลงนอน หายใจเข้ายืด หายใจออกยกตัวกลับขึ้นมานั่ง รอบสุดท้ายค่ะ หายใจเข้า หายใจออกเอนตัวลงนอน เราเอาบล็อกไว้ด้านข้างนะคะ หายใจเข้าตรงนี้ หายใจออก กางแขนกอดพื้นระดับไหล่ ยกขาขวาขึ้นหายใจเข้า หายใจออกลดลง ยกขาซ้ายขึ้นกระดกข้อเท้าไว้ตลอดเวลานะคะ ยกขึ้นมาจนตั้งฉากกับลำตัว หายใจออกลดลง หนีบขาคู่ค่ะ จมูกเท้าชนกัน มีร่องระหว่างส้นเล็กน้อย ยกขาคู่ขึ้น หายใจเข้า ลดลงหายใจออก ถ้าใครตึงมากอาจจะงอเข่าเล็กน้อยนะคะ ยกขาขวาหายใจเข้า วางขวาลงออก ยกซ้ายขึ้นเข้า วางลงออก หนีบขาคู่ ขาคู่ยกขึ้นหายใจเข้า ลดลงหายใจออกอีกหนึ่งรอบนะคะ ขวาเข้า ลดลงออก ซ้ายยกขึ้นหายใจเข้า ลดลงหายใจออก ขาคู่หายใจเข้า ลดลงหายใจออก แล้วยกขาคู่มานะคะ งอเข่านะคะ ให้เข่าตั้งฉากกับต้นขานะคะ เราจะขี่จักรยานในท่านอนค่ะ มือวางที่ท้ายทอยเหนือศีรษะ เอ้ยเหนือหูนะคะ หายใจเข้าตรงนี้ หายใจออกบิดซ้าย ขวาหนึ่ง ซ้ายขวาสอง ซ้ายขวาสาม ซ้ายขวาสี่ ซ้ายขวาห้า พยายามยกสะบักให้ลอยจากพื้นนะคะ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่า ครบแล้วนะคะ ต่อไปหมุนท้องนะคะ กางแขนกอดพื้นระดับไหล่ยกขาคู่ขึ้นชี้เพดานหายใจเข้า หมุนไปวางทางซ้ายก่อนบ้างนะคะ หามือซ้ายยกกลับมาหายใจเข้า หายใจออกวางมือขวา ยกกลับมาหายใจเข้า หายใจออกวางซ้าย เข้า ออกวางขวา เข้าตรงกลางรอบสุดท้ายค่ะ ออกวางซ้าย เข้าตรงกลาง ออกวางขวา เข้ากับตรงกลาง แล้วก็งอเข่าวางเท้าลงนะคะ เอาแขนอยู่ข้างลำตัว ยกสะโพกขึ้นตามด้วยหลังล่างกลางบน หนีบต้นขาด้านในเข้าหากัน อาจจะเอามือประสานใต้สะโพกนะคะ เพื่อยกสะโพกให้สูงขึ้นอีก ส่งอกมาหาคาง ยกคางขึ้นหาเพดานนะคะ เดี๋ยวรอบนี้เหลือโลมานะคะ ค่อยๆวางหลัง บนกลางล่างสะโพกลง ยกขาขึ้น โน้มตัวไปนะคะ เอ่อ ยกขาขึ้นแล้วก็แกว่งตัวไปกลิ้งตัวมานั่ง ไขว้ขาเข้าหากันนะคะ แล้วก็เอาผ้าซับเหงื่อมาทางด้านหน้า เอนตัวไปทางด้านหน้า ก้าวขาไปนอนคว่ำนะคะ มาท่าโลมาเลยค่ะ ตั้งศอกนะคะ ศอกอยู่ใต้ไหล่ ความห่างเท่าช่วงหัวไหล่นะคะ ค้างห้าลมหายใจค่ะ หนีบต้นขาด้านในเข้าหากัน เติมสะบักให้เต็มค่ะ อีกสองลมหายใจนะคะ แล้วเดี๋ยวเราตะแคงซ้ายขวานะคะสิบรอบค่ะหายใจเข้าตรงนี้ค่ะ ตะแคงซ้าย ขวาหนึ่ง ขวาสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ คือเราตะแคงตอนหายใจออกนะคะแล้วก็วางเข่าลงเอาเท้าประกบกันยืดก้นไปนั่งพักบนส้นนะคะ พักในท่าเด็กสักสามลมหายใจค่ะ มีประกาศของหมู่บ้านนะคะอาจจะมีเสียงแทรกเล็กน้อย รอบสุดท้ายนะคะ แอบจิบน้ำนิดนึงนะคะ รอบสุดท้ายเอาบล็อกมาหนีบไว้ ก็เอาบล็อกมาจับไว้ที่แขนที่มือนะคะ ท่าเรือนะคะ ห้าลมหายใจ สอง ยืดอกให้ออกนะคะ สาม เลือกทางเลือกของตัวเองนะคะจะงอเข่าก็ได้วางเท้าก็ได้นะคะ อีกหนึ่งลมหายใจค่ะ ท่าเรือบิดนะคะตรงกลางหายใจเข้า บิดซ้ายหายใจออก ตรงกลางหายใจเข้า บิดขวาออกหนึ่ง ซ้าย บิดขวาสอง ตรงกลาง ซ้าย บิดขวาสามอ่าระวางขาลงนะคะกระดกเท้าไว้หายใจเข้ายืดลำตัว เอนไปนอนหายใจออก หายใจเข้ายืดในท่านอน หายใจออกยกขึ้นมาตั้งนะคะ อีกสองรอบนะคะ หายใจเข้า หายใจออกเอน หายใจเข้านอนยืด หายใจออกยกตัวขึ้นมา หายใจเข้ายืดในท่านั่ง หายใจออกเอนลงนอน หายใจเข้ายืดในท่านอน หายใจออกยกตัวขึ้นมานั่ง ค่ะแล้วก็เอาบล็อกไป ทางด้านข้างนะคะเราก็ล้มตัวลงนอน หงาย กางแขนกอดพื้นระดับหัวไหล่ยกขาขวาขึ้นหายใจเข้า กระดกข้อเท้าไว้ตลอดเวลานะคะหายใจออกลดลงกระดกข้อเท้าแต่ดันจมูกเท้าด้านในออกด้านนอกนะคะเพื่อให้เท้าตั้งฉากกับลำตัวหายใจเข้าซ้าย หายใจออกลดลง หายใจเข้าหนีบขาคู่หากันยกขาคู่ขึ้น หายใจออกลดลงอ๋อสำหรับผู้เริ่มต้นอาจจะ ง่ายขึ้นนะคะถ้าเกิดว่าเอามือ ไปรองใต้สะโพกนะคะแล้วยกขาขึ้น ก็จะมีตัวหนุนสะโพกขึ้นหน่อยหนึ่งนะคะ หายหายใจเข้าขาซ้าย หายใจออกลดลง หรือจะเริ่มต้นด้วยการชันเข่าเล็กน้อยนะคะกางแขนก็ได้แล้วยกขึ้นแบบนี้นะคะก็จะใช้แรงและจะตึงน้อยลงนะคะ รอบสุดท้ายยกขวาหายใจเข้า ลดลงหายใจออก ยกซ้ายขึ้นหายใจเข้า ลดลงออก หนีบขาคู่หากันยกขาคู่ขึ้นหายใจเข้า ลดลงหายใจออก แล้วยกขาขึ้นใหม่นะคะงอเข่าให้ใต้เข่าเป็นมุมช้าขี่จักรยานกันค่ะมือจับที่ท้ายทอยเหนือหูนะคะหายใจเข้า สิบรอบนะคะซ้ายขวาหนึ่ง ซ้ายขวาสอง ซ้ายขวาสาม ซ้ายขวาสี่พยายามศอกไปหาเข่านะคะขวาห้าซ้ายขวาหก ข้างที่ไม่ใช้พยายามเหยียดเตะออกไปนะคะ ตอนบิดเราหายใจออก ครบสิบแล้วนะคะก็เป็นท่าหมุนท้องนะคะกางแขนกอดพื้นระดับหัวไหล่ เหยียดขาคู่ขึ้นตั้งฉากกับลำตัว หายใจเข้าตรงนี้ค่ะ หายใจออกไปซ้ายก่อน หายใจเข้ากลับตรงกลาง หายใจออกขวา หายใจเข้ากลับตรงกลางพยายามให้เท้าไปใกล้ๆมือนะคะหายใจออกซ้าย หายใจเข้ากลับตรงกลาง หายใจออกขวา หายใจเข้ากลับตรงกลาง รอบสุดท้ายค่ะซ้าย เข้ากับตรงกลาง ขวา อ่าเรายืดหน้าท้องนะคะงอเข่าท่าสะพาน มือข้างลำตัวหมุนด้านนอกต้นแขนหัวไหล่เกาะพื้นไว้ แล้วยกสะโพกขึ้น ฝ่าเท้ากดพื้นแน่นๆจมูกเท้าด้านในกดพื้นนะคะหนีบต้นขา ด้านในหากัน ค่ะอีกสองลมหายใจ แล้วเดี๋ยวเราจะกลิ้งไปท่าโลมานะคะ ปล่อยมือ แล้ววางสะโพกลงเหยียดขาดึงเท้ามาใกล้ศีรษะแล้วก็กลิ้งนะคะเอาผ้าซับเหงื่อไปด้วย วางท่อนแขน ห่างเท่าช่วงหัวไหล่นะคะ แล้วก้าวเท้าไปทางด้านหลังตั้งจมูกเท้าแล้วยกสะโพกขึ้นดึงสะดือหาหลังเติมสะบักให้เต็ม หนีบต้นขาด้านในเข้าหากัน อีกสี่ลมหายใจค่ะ สาม ดึงสะดือหาหลังนะคะ สอง หนึ่ง หายใจเข้าตรงนี้ค่ะ ตะแคงตัวนะคะ หายใจออกซ้าย ขวาหนึ่ง ซ้าย ขวาสอง ซ้าย สี่ ซ้าย ห้า ซ้าย หก ซ้าย เจ็ด เอาด้านข้างหน้าขานะคะ หรือน่องที่โดนพื้น เก้า สิบ อ่า ครบแล้วนะคะ เราก็เอาฝ่าเท้าชนกัน ยืดก้นไปนั่งพักท่าเด็กค่ะ ช่วงนี้นะคะเราก็ เริ่มหายใจช้าๆ ผ่อนคลายร่างกายนะคะ เอาความหนักของร่างกายทิ้งไป ที่แรงโน้มถ่วงโลกนะคะ รอบสุดท้ายเรา ลืมยืดท้องในท่าสฟิงค์นะคะ อาจจะขยับกลับไปใหม่ วางแขนในท่าโลมานะคะ แล้ววางสะโพกลง เปิดหลังเท้าหงาย กดหลังเท้าแน่นนะคะ มือเนี่ยกดพื้นแล้วก็ดึงเข้าลำตัว ยืดอก สวนออกไปนะคะ ยืดหน้าท้องอาจจะ ยืดคางขึ้นเพดานเพื่อช่วยในการ ยืดหน้าท้องอีกอย่างนะคะ ลืมไปท่าเด็กก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยๆจากท่าสฟิงค์ดึงขาเข้ามานิดนึง ฝ่าเท้าชนกัน เข่าห่างกว่าช่วงสะโพกหน่อยก็ได้นะคะ แล้วยืดตัวไป อาจจะเก็บแขนข้างลำตัวในท่าเด็กเพื่อเป็นท่าเด็กเด็กพัก เต็มที่เลยนะคะ แบบนี้นะคะ ถ้าใครยืดในท่าเด็กวางก้นไม่ถึงอาจจะเอาบล็อกมาวางก้นอย่างนี้ก็ได้นะคะ เลือกที่มันดูรู้สึกสบายและเป็นท่าพัก หรือสามารถขยับตัวขึ้นมานั่งเลยก็ได้นะคะ ถ้าพักในท่าเด็กเราไม่สบายนะคะ วันนี้ก็ได้มาฝึกแกนกลางลำตัวด้วยกันนะคะ ก็ขอให้ได้เอ่อ ทุกท่านนะคะ มีสุขภาพ ร่างกาย ที่มีความยืดหยุ่นและแข็งแรงด้วยกันทุกท่านนะคะ ก็ไว้มาฝึกโยคะด้วยกันใหม่นะคะ นามัสเตค่ะ